ตีท้ายครัว ไบรท์วชิรวิชญ์งานนี้มีนางเอกสาวมาเซอร์ไพรส์ล่าสุดทางตีท้ายครัว รายการชื่อดังของทางช่องสามได้มาเซอร์ไพรส์หนุ่มไบรท์วชิรวิชญ์ชีวาอารี โดยมาตีท้ายครัวที่บ้านใหม่ของหนุ่มไบรท์โดยต้องบอกเลยว่างานนี้หนุ่มไบรท์เองก็ดูสนุกสนานอย่างมากเลยทีเดียว พร้อมเปิดรับทุกคน แต่สิ่งหนึ่งที่ทำเอาแฟนคลับแห่กรี๊ดกราดกันไม่หยุดก็คงจะเป็นนางเอกสาว อย่างสาวญาญ่าอุรัสยา หวานใจของหนุ่มณเดชน์คูกิมิยะ ที่วันนี้ไม่ได้มาเซอร์ไพรส์หนุ่มณเดชน์แต่อย่างใด แต่มาเซอร์ไพรส์หนุ่มไบรท์อย่างน่ารัก เพราะได้เล่นภาพยนตร์ด้วยกัน ซึ่งงานนี้แฟนคลับเองก็ยิ่งอยากดูภาพยนตร์เรื่อง Her for Cash Love You to Death แล้ว เพราะเวลาที่คู่นี้อยู่ด้วยกันมีเคมีคู่จิ้นกันอย่างมากเลยทีเดียว แถมความหล่อสวยก็ไม่ต้องพูดถึง เพราะคู่นี้เขาเป็น brand ambassador ให้กับแบรนด์แฟชั่นชื่อดัง อย่างสาวญาญ่าเองก็เป็น brand ambassador ให้กับหลุยส์วิกตอง ส่วนหนุ่มไบร์ทวชิรวิชญ์ก็เป็น brand ambassador ให้กับ Burberry และทาง Calvin Klein นั่นเองค่ะ ฉะนั้น สาม แฟชั่น ซึ่งเป็นแบรนด์หรูระดับโลก ยังเลือก สอง คนนี้ให้เป็น brand ambassador ฉะนั้นไม่มีอะไรปังเท่ากับคู่นี้อีกแล้ว รอชมรายการตีท้ายครัวของทั้งคู่ได้เลย มั่นใจว่าจะต้องสนุกสนานและจิ้นอย่างแน่นอน เป็นกำลังใจให้คู่นี้เสมอขอขอบคุณไบรท์วชิรวิชญ์และญาญ่าอุรัสยา
ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้ช่อง Hone-Khao DANG เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ